ค่าประกันการทำงานเราจะได้คืนเมื่อไหร่คะบางคนลาออกไปสามเดือนยังไม่ได้คืนเลยนะ
หลักประกันการทำงานจะต้องคืนให้กับลูกจ้างภายในเจ็ดวัน
เจ็ดวันนะคะไม่ใช่สามเดือน
เจ็ดวันนับแต่อะไรนับแต่เขาสิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างไม่ว่าจะด้วยลาออกหรือไล่ออกทำไมถึงเจ็ดวันไม่คืนทันทีนั่นก็เพราะว่าจะมีเวลาให้นายจ้างเนี่ยสำรวจความเสียหายแล้วเรียกมาตกลงร่วมกันคุยกันนะคะแล้วก็ทำบันทึกร่วมกันก่อนที่จะหักหลักประกันไม่ใช่ว่าหักได้เลยถ้าไม่คืนตามกฎหมายกำหนดสิ่งที่ลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะรับคือคืออะไรคะ ดอกเบี้ยดอกเบี้ยก็จะนับตั้งแต่วันที่ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับเงินก็คือเจ็ดวันพอหลังเจ็ดวันอ่ะต้องคืนแล้วไม่คืนดอกเบี้ยมันก็จะเดินเรื่อยๆ เอช อาร์ เรานะคะก็ต้องให้ความเข้าใจกับนายจ้างด้วยอาจจะบอกว่าเรามีกระบวนการต้องไปเช็คนะว่าลูกจ้างทำความเสียหายหรือเปล่าเราก็ต้องไปสำรวจกระบวนการนั้นว่ามันใช้เวลานานขนาดนั้นจริงหรือเปล่าเรามีขั้นตอนอะไรบ้างที่จะร่นระยะเวลาพวกนั้นมาเพื่อให้ลูกจ้างเนี่ยได้รับเงินคืนตามสิทธิ์ที่เขาควรจะได้
แต่ถ้าไม่คืนก็ไปร้องเรียนได้เลยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ดอกเบี้ยด้วยนะคะ
ได้ดอกเบี้ยด้วย